สวัสดีครับเพื่อนๆโค้ชพลคนอีสานมาครับ คลิปนี้ผมมาเจอต้นผักหวานครับ ต้นเดียว ยอดเต็มเลยครับ คิดว่าต้นเดียวพอเลยครับนี่ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็คือที่ตอมันนะครับ ที่โคนต้นมันนะครับ โคนต้นนะครับ ต้นเดียวนี่ ยอดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เยอะมากเลยนะครับนี่ ต้นเดียวก็น่าจะพอเลย แต่ว่ามันจะสูงไปหน่อยนะครับนี่ ต้นเดียวพอเลยครับ ยอดเยอะมาก แต่ว่ามันสูงสำหรับผมเกินไปครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ พอดีไม่มีขาตั้งกล้อง ก็ถ่ายให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ยอดสุดยอดอ่ะ ต้องบอกว่ายอดมันสุดยอดนะครับ นี่ครับ ต้นเดียวเพียงพอเลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็ค่อยถ่ายให้ดูนะครับ พอดีไม่มีขาตั้งกล้อง นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆต้นเดียว ต้นเดียวได้ขนาดนี้ครับ นี่ เดี๋ยวสลับกล้องหน้าให้ดู นี่ครับ เก็บต้นเดียว เก็บต้นเดียวได้เยอะขนาดนี้ ก็เราเอาไปกินเนาะเราไม่ได้เอาไปขายแล้วก็ไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าเดี๋ยววันหลังเราจะไปเก็บกินอีกนะครับ ต้นอื่นก็เอาไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ แค่นี้นะครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็หาอยู่หากินตามป่ากันต่อครับพี่ๆ สวัสดีครับ เก็บไปแล้วก็โล้นเลยครับต้น ยังเหลือนิดหน่อยครับ สั้นๆ นี่หมดแล้วครับ